นี่คือรูปแบบของการทำ IF ที่เรียบง่ายและก็ยั่งยืนที่สุดในบรรดาการทำ IF ทั้งหมดครับผม สวัสดีครับ ผมโค้ชปูนะครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมมีคลิปที่ผมจะมาพูดถึงสูตรการทำ Intermittent Fasting ที่คนส่วนใหญ่ลืมไปแล้วนั่นเองครับผมนะครับ จริงๆเนี่ยการทำ IF ครับผมมีกันมาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่ง คนแรกๆนะครับผมที่ทำการเขียนหนังสือแล้วก็ออกมาเผยแพร่ครับผมคือดรไมเคิลมอสลีย์ครับผมซึ่งเป็นนักวิจัยนะครับเป็นด็อกเตอร์ชาวอังกฤษครับผมนะครับแล้วก็การทำ IF ครับผมก็คือเป็นที่นิยมตั้งแต่นับแต่นั้นเป็นต้นมาครับผมครับโดยดรไมเคิลมอสลีย์คนนี้นี่เองครับผมซึ่งหนึ่งในสูตรที่ดรไมเคิลมอสลีย์นะครับเป็นคนคิดค้นขึ้นนะครับผมนั่นก็คือการกินแบบ5 ต่อ 2 นั่นเองครับผมนะครับไม่ใช่เป็นจำนวนชั่วโมงที่เราจะต้องกินนะครับแต่ว่าเป็นจำนวนวันต่างหากที่เราจะทำ IF ครับผมนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันครับผมแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับที่ Homefittools มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Homefittools คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Homefittools ครับผมสำหรับผมนะครับ Homefittools ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจาก Homefittools ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของการทำ IF แบบ5 ต่อ 2 กันต่อนะครับผมสูตรการทำ IF นี้ครับผมนะครับมันทำได้ง่ายและก็ทำได้ยั่งยืนนะครับผมมากกว่าการทำ IF แบบ 16-8 ด้วยซ้ำครับผมหลายคนอาจจะบอกว่าการทำ 16-8 ว่าง่ายแล้วแต่การกินแบบ5 ต่อ 2 ผมบอกเลยว่ามันง่ายกว่านั้นมากครับผมแต่ว่ามันมี detail ที่เราต้องใส่ใจครับซึ่ง detail ที่เราต้องใส่ใจมีเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือปริมาณแคลอรี่ในรูปของ TDEE ที่เราจะต้องรับประทานในแต่ละวันครับผมหลายคนจะบอกว่าโหโค้ชต้องนับอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคุณนับแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วมันก็จบเลยโอเคไหมครับคุณหาค่า TDEE ในรูปแบบของ calories maintenance มาครับผมคือหาพลังงานในค่ากลางเพื่อการรักษาน้ำหนักของคุณมาก่อนโอเคไหมนะครับผมหลายคนจะบอกว่าเอ้ารักษาน้ำหนักแล้วมันจะลดน้ำหนักลงได้ไงนะครับผมฟังผมให้ดีนะครับ การกินแบบ maintenance ครับผมครับเราจะกินเป็นจำนวน5วันด้วยกันแปลว่าคุณไม่ต้องไดเอทเป็นระยะเวลา5วันต่อสัปดาห์ครับผมแต่มันจะมี2วันต่อสัปดาห์ครับที่คุณจะต้องกินพลังงานเพียงแค่ 25% ของพลังงานที่คุณจะต้องกินในแต่ละวันพูดง่ายๆก็คือคุณจะมีการไดเอทที่จริงจังในรูปแบบของการทำ IF ซึ่งไม่เชิงว่าเป็นการทำ IF แต่เป็นการควบคุมแคลอรี่อย่างจริงจังครับผมครับซึ่งกินเพียงแค่ 25% 25% ของพลังงานที่คุณจะต้องกินในแต่ละวันนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ถ้าวันนี้คุณจะต้องทานพลังงานในรูปของแคลอรี่ครับผมเป็นจำนวน 2,000 กิโลแคลอรี่นะครับผมให้คุณกิน 2,000 นี่แหละนะครับเป็นตัวรักษาน้ำหนักไว้นะครับผม 5 วันต่อสัปดาห์ครับผมและจะมี 2 วันต่อสัปดาห์ที่คุณจะกินเพียงแค่ 25% ของ 2,000 กิโลแคลอรี่นั่นก็คือกินเพียงแค่ 500 กิโลแคลอรี่นั่นเองครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าพลังงานแต่ละคนนะครับผมที่จะได้รับนะครับมันมีความแตกต่างกันดังนั้น คุณต้องกลับไปดูพลังงานที่คุณจะต้องกินครับผมว่าคุณจะต้องกินพลังงานวันละเท่าไหร่นะครับผมและคุณก็วางแผนมาเลยว่าคุณจะกินในค่า maintenance เนี่ยนะครับผมเป็นระยะเวลา 5 วันเนี่ยนะครับมีวันไหนบ้าง และคุณสะดวกกับการ diet แบบจริงจังก็คือคุมพลังงานให้เหลือเพียงแค่ 25%เนี่ยนะครับวันไหนบ้างนั่นเองครับผมนะครับเอาวันที่คุณสะดวกเนาะนะครับขอ 2 วันต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าแล้วมันจะ work เหรอนะครับผมบอกเลยว่ามันโคตร work ครับผมมันมีงานวิจัยที่ชี้ชัดเอาไว้ว่า การกินในรูปแบบของ intermittent fasting ในรูปแบบของ 5 ต่อ 2 ครับผมนะครับ ช่วยทำให้เราสามารถลดน้ำหนักและลดไขมันส่วนเกิน ได้ดีเทียบเท่ากับการนับพลังงานในค่า deficit ที่เราจะต้องกินติดต่อกัน 7 วันครับผมนะครับ คือพูดง่ายๆคือคุณคุมแคล 7 วันในค่าลบใช่ไหมครับ เทียบกับการกินแบบ 5 ต่อ 2 คุณสามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้เทียบเท่ากันครับผม โดยมันมีงานวิจัยของ International Journal Obesity ครับผมนะครับ ได้ค้นพบว่าการกินแบบ 2 รูปแบบนี้ครับผมครับ คือการกินแบบ restricted calories ครับผม คือการควบคุมแคลอรี่แบบทุกวันนะครับผม เทียบกับการกินนะผมในรูปแบบ 5 ต่อ 2 คือคุมแคลอรี่อย่างจริงจัง 2 วัน แล้วกินค่า maintenance 2 วัน โดยใช้กลุ่มคนที่เป็น obesity นะครับผมจำนวน 107 คนครับ ทั้งกลุ่มนี้ครับผมนะครับคน 107 คนนี้นะครับผมมีแบ่งออกเป็น2กลุ่มเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้ระยะเวลาในการทำการทดลองเป็นระยะเวลา 6 เดือนด้วยกันครับผม พบว่าทั้ง 2 กลุ่มนะครับมีระดับของ blood pressure ที่ลดลงนะครับมีระดับของค่า LDL ที่ลดลงนะครับผมมีระดับของน้ำตาลในเลือดที่ลดลงนะครับมีน้ำหนักตัวและ body fat ที่ลดลงใกล้เคียงเรียกว่าแทบจะเท่าเท่ากันเลยครับผมนะครับพูดง่ายๆคือทั้งสุขภาพ น้ำหนักตัวแล้วก็ body fat นะครับผมทั้ง 2 กลุ่มมีการลดลงที่เทียบเท่ากันครับผมนะครับนี่คือหนึ่งงานวิจัยครับผมที่ถูกตีพิมพ์ในปี 2011 ครับผมแต่มันมีงานวิจัยล่าสุดครับผมนะครับซึ่งถูกตีพิมพ์ในปี 2021 ครับผมเป็นของ Frontier Cardiovascular Medicine ครับผมนะครับได้ค้นพบว่าการกินในรูปแบบของ 5 ต่อ 2 ครับผมนะครับเมื่อเทียบกับการคุมแคลอรี่แบบทุกวันครับสามารถที่จะมีผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการลดน้ำหนัก แล้วก็ลดไขมันส่วนเกินรวมทั้งเรื่องของสุขภาพภายในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันที่อยู่ในช่องท้องครับผมไขมันที่พอกตับอยู่ระดับของ LDL ครับผมการเพิ่มขึ้นของค่า HDL นะครับการลดลงของระดับน้ำตาลในเลือดนะครับผมมีผลที่ดีเทียบเท่ากันครับแต่วิธีการมันง่ายกว่ามากเพียงแค่ว่า เราจะต้องกินพลังงานในค่าลบนะครับเพียงแค่ 25% เพียงแค่ 2 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเองครับผมคือแค่ 2 วันนะครับซึ่งในงานวิจัยครับผมครับได้มีการสำรวจและพบว่ากลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มที่กินแบบ5ต่อ2ครับผมรู้สึกว่าใช้ชีวิตได้ง่ายกว่า แล้วก็สามารถที่จะ maintain น้ำหนักที่สามารถเอาลดลงได้นะครับผมแบบ long term ได้ คือสามารถทำได้เป็นปีๆครับผมครับโดยที่ไม่รู้สึกว่าพยายามใด ๆ เลย ในขณะที่คนที่ต้องกินพลังงานในค่าลบครับผมครับจะต้องพยายามกินพลังงานให้น้อยเข้าไว้เนี่ยทุกๆวันครับผมนะบางทีก็อาจจะต้องมี cheat meal ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มคนที่กินค่า maintenance นะครับ5วันต่อสัปดาห์ แล้วกินพลังงานในค่าลบแบบจริงจังนะครับผม2วันต่อสัปดาห์ครับคนกลุ่มนี้ครับผมครับแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าตัวเอง diet อยู่นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือการลดแคลอรี่นะครับผมให้เหลือเพียงแค่ 25%ก็เป็นเหมือนกับงานอดิเรกที่เขาจะต้องทำในแต่ละสัปดาห์ครับผมเพียงแค่ 2 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น ก็สามารถลดน้ำหนักลงมาได้อย่างมีนัยสำคัญแล้วนะครับถ้าประกอบควบรวมนะครับผมเข้ากับการออกกำลังกายด้วยแล้วนะครับหรือว่าประกอบควบรวมเข้ากับการควบคุมสารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการกินโปรตีนให้สูงนะครับผมกิน carb ให้ต่ำแล้วก็กินไขมันดีให้สูงมากพอครับผมนะครับจะยิ่งช่วยทำให้เราสามารถลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินลงมา ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถทำได้อย่างยั่งยืนด้วยนั่นเองครับผมครับและนี่ก็จะเป็นสูตรของดรไมเคิลมอสลีย์ครับผมซึ่งถูกตีพิมพ์นะครับผมและเขียนไว้ในหนังสือ The Fast Diet ครับผมนะครับก็ลองไปหาดูแต่มันเป็นหนังสือที่เก่ามากแล้วนะแต่ว่าผมมีอยู่ที่บ้านนะครับผมแล้วก็บังเอิญว่าไปเปิดเจอแล้วก็แบบเอามาแชร์กันตรงนี้นะครับผมนะครับก็เป็นการ diet ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่คุณไม่จำเป็นจะต้องทำ IF แบบจริงจังทุกวันนะครับผมเพียงแค่คุณนับพลังงานให้ดีก็พอแล้วนะครับกินค่า maintenance มา 5 วันต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็กินพลังงานในค่าเพียงแค่ 25%เนี่ย2วันต่อสัปดาห์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะผอมลงได้ในทุกๆ สัปดาห์แล้วครับผมแต่อย่าลืมออกกำลังกายในรูปของการฝึก weight training การฝึก cardio หรือว่าการฝึก circuit training พวกนี้นะครับผมหรือการฝึก HIIT จะช่วยยิ่งเร่ง speed ในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับผมนะครับก็อยากจะแชร์ข้อมูลดีๆนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ